สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาแนะนำที่การค้นหาสินค้าใน Shopee ด้วยรูปภาพจะทำยังไง ตัวอย่าง อย่างเช่นว่าตอนนี้หมูอยากได้ชุดกระโปรงสีขาวแบบนี้ที่หมูไปเห็นแบบตามตามช่องทางต่างๆ จาก Instagram จาก Facebook ใช่ไหมคะ พอเราจะมา search ใน Shopee กระโปรงสีขาว ชุดเดรสสีขาว แล้วเราต้องการแบบนี้เลย แบบบางทีบางครั้ง แค่เรา search คำว่าเดรสสีขาวกระโปรงสีขาวแบบนี้ เราก็ไม่เจอแบบแบบนี้แน่นอนแบบแบบที่เราอยากได้เลยใช่ไหมคะ เราจะทำยังไงที่เราจะสามารถหาสินค้าแบบที่เราต้องการได้เลย หรือบางทีเราอ๋อหมูต้องการกิ๊บแบบนี้ กิ๊บติดผมสีเขียว ต้องการเป็นรูปหัวใจ เราจะ search ใน Shopee ยังไงที่เราจะได้แบบนี้เลยวิธีนะคะ ก็คือให้เราแคปสินค้าอ่าแคปสินค้าในในในหน้าแอปนั้นๆ เช่นเราดู Facebook อยู่แล้วเราแบบชอบกระโปรงอันนี้ เราก็แคปกระโปรงดูผ่านทาง Instagram ตรงไหนก็แคปหรือจากสินค้าจริงถ่ายจากมือได้เลย เช่นหมูอยากได้กิ๊บอันนี้สีเขียว แบบนี้จะเอาแบบนี้รุ่นนี้สีนี้ลายนี้นะคะ เราสามารถถ่ายรูปเอาไว้ จากนั้นเราก็เอามา search สินค้าด้วยรูปภาพใน Shopee ประมาณนี้นะ เมื่อเรานะคะทำการแคปรูปภาพจากแพลตฟอร์มต่างๆ เสร็จแล้วเรียบร้อยหรือถ่ายภาพจากจากสินค้าจริงแล้วใช่ไหมคะ จะค้นหาสินค้าด้วยรูปภาพยังไง มาที่แอป Shopee เลยค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งในวันนี้เนาะหมูจะหาชุดเดรสกระโปรงสีขาวแบบนี้นะคะ จากนั้นเพื่อนๆจ๋าตรงช่องค้นหาสินค้าทางขวามือเขาจะมีเหมือนเป็นรูปกล้องถ่ายรูปอยู่ คลิกไปตรงที่เป็นรูปกล้องถ่ายรูปเลยค่ะ เขาก็จะให้เราเลือกรูปภาพ ซึ่งหมูได้ทำการแคปมาแล้วเรียบร้อย เราก็คลิกไปตรงรูปภาพที่เราต้องการจะให้ Shopee ค้นหาสินค้าให้กับเรา ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตนะ มันจะมี สาม ช่องเล็กๆ คือเอ่อทางระบบเนี่ยเขาจับที่เป็นเสื้อผ้าอยู่ สาม ชิ้น ก็คือชุดกระโปรงผู้หญิง เสื้อผู้ชายแล้วก็กางเกงผู้ชาย ตามภาพที่เราแคปแบบนี้เนาะ มันจะมี สาม ช่องเล็กๆ ถ้าเกิดเราอยากได้กระโปรงเราก็คลิกไปตรงรูปกระโปรง เขาก็จะเลือกสินค้าที่เหมือนกันเลย หรือมีความใกล้เคียงอยู่ด้านล่าง เราก็สามารถเลื่อนดูสินค้าที่เราต้องการจะกดสั่งหรือที่เราต้องการจะดูสนใจจะซื้อได้เลยประมาณนี้ หรือถ้าเกิดเราต้องการจะเอาเป็นเสื้อผู้ชายก็คลิกไปตรงตรงตรงรูปที่สองที่เป็นเสื้อผู้ชาย ระบบนะคะ ก็จะหาสินค้าที่เหมือนกันหรือว่าใกล้เคียงมาให้นั่นเอง ถ้าอยากได้กางเกงก็คลิกไปตรงข้างบนที่เป็นกางเกง ระบบนะคะก็จะทำการค้นหาสินค้าที่เป็นกางเกงทรงเหมือนกันสีใกล้เคียงกันแบบเดียวกันแบบนี้ให้กับเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการค้นหาสินค้าด้วยรูปภาพ ในเคสที่ว่าบางทีเราแบบอยากได้ทรงนี้แบบนี้ แต่แค่ search หาแบบเดรสสีขาว กางเกงสีเขียว กางเกงสีดำมันกว้างเกิน ซึ่งเรามีแบบในใจที่เราต้องการหรือแม้กระทั่งกิฟตามที่หมูบอกถ่ายรูปเลย แล้วคนเราค้นหาด้วยสินค้ามันจะประหยัดเวลาการค้นหาของเรา แล้วเราจะเจอสินค้าที่เราต้องการได้เลยทันที ประมาณนี้เนาะทุกคนค่ะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้อีกเช่นเคยนะคะ ถ้ามีอะไรหมูจะมาอัปเดตแล้วก็มาแชร์ดีๆ แบบนี้ให้อีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปอัปเดตหน้านะ บ๊ายบายค่ะ